ผมรู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ยากที่สุดสำหรับผม นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าการทำข้อมูลในครั้งนี้ไม่ได้เฉพาะพัสดุฝ่ายเดียว ถ้าไม่รับความร่วมมือ นะจากทุกส่วน เอาเฉพาะหน่วยงานส่วนกลางเนี่ยนะครับก็มีอยู่ 4-5 สำนักที่รับผิดชอบ นะไม่ว่าจะเป็นกองพัสดุเลย นะเจอคำว่าสินทรัพย์ปุ๊บไม่รู้จะให้ใครตอนที่ปรับโครงสร้างก็เอาพัสดุไปก็แล้วกัน ไหนๆเขาทำเรื่องครุภัณฑ์อยู่แล้ว นะมันก็เลยสุดท้ายก็มีส่วนบริหารสินทรัพย์เกิดขึ้น นะครับ กองการเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของหลักการนโยบายบัญชี นะกองแผนงานสารตั้งต้นในเรื่องของให้งบประมาณ นะครับอุทกรับผิดชอบในเรื่องของนะประเภทอาคารสิ่งก่อสร้างนะครับที่พวกอาคารชลประทาน กฎหมายรับผิดชอบเรื่องของที่ดิน นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับ การแก้ไขปัญหาครั้งนี้ผมถือว่าเป็นปัญหาที่ ผมคิดว่าอีก10 ปีก็แก้ไม่เสร็จ นะแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นณวันนี้เนี่ยนะครับมันก็คงไม่จบ นะครับผ่านผองบมา3ท่านผมสัญญาพี่ปีที่แล้ว กับพี่หมูสุนทรีอ่ะพี่ก่อนเกษียณเราต้องจบนะพี่ก็เกษียณไปก็ยังไม่จบ นะก่อนท่านนี้พี่วรรณานะแล้วก็ผออะไรอ่ะผอแป๊ดนะตอนนั้นก็คุยกันเหมือนกันว่าให้จบก่อนพี่เกษียณได้ไหมครับครับครับ นะ ก็สุดท้ายก็ยังไม่จบครับตอนนี้จะเปลี่ยนอีกกี่ผอก็ไม่รู้จะไปจบหรือเปล่า นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราขาดการวางแผนที่ดีตั้งแต่ต้นนะครับผมต้องสะท้อนให้ท่านเห็นก่อนว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการดำเนินการด้านสินทรัพย์เนี่ย นะครับเนื่องจากเราวางแผนเราไม่มีข้อมูลไม่มีผู้รับผิดชอบโดยตรง เรามีหน้าที่สร้างแต่เราไม่ได้กลับมามองดูว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยนะครับมันมีสภาพอย่างไรมันไปเกี่ยวข้องกับใครบ้าง แต่พอมาเกิดหลักการนโยบายบัญชีภาครัฐเมื่อปี 2548 นี่นะครับคือเรื่องใหญ่ นะครับเพราะว่าหลักการนโยบายบัญชีภาครัฐเนี่ยพยายามจะสะท้อนในเรื่องพวกนี้นะครับออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่คุณมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในเชิงนะครับเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะครับคุณได้รับประโยชน์พวกนี้อย่างไรบ้างในแง่ของการบริหารงานของภาคราชการ นะถ้าเรามาเปรียบเทียบวันนี้นะครับภารกิจของกรมชลประทานโหมีหน้าที่สร้าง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 และถ้าเรามามองเรื่องของสิ่งก่อสร้างเนี่ยนะครับผมคิดว่ามหาศาลเพราะปีหนึ่งขั้นต่ำคือ 50,000 ล้าน นะครับ118 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่เราบวกลบคูณหารแบบเล่นๆนะครับที่เราเก็บข้อมูลณวันนี้นะที่เป็นข้อมูลที่เราไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลสำนักงานชลประทานต่างๆโครงการต่างๆเนี่ย นะที่เราเก็บข้อมูลมาได้เบื้องต้นนะวันนี้นะประมาณ 200,000 ล้านแล้ว นะ ยังไม่รวมสินทรัพย์งานระหว่างก่อสร้างที่ยังไม่จบ นะครับ และในกระบวนการของเราเราไม่มีเครื่องมืออะไรเลยมาบริหารจัดการนะครับปีที่แล้ว2 ปีแล้ว นะตั้งแต่ที่มี ผู้บริหารสัญจร ตอนนั้นเราก็เอาแนวคิดพวกนี้ไปหาวิธีการที่จะมาช่วยก็คือ ทำเรื่องระบบนะครับเราก็ไปเสนอแนวคิดโน่นนี่นั่นเพราะอะไรครับเพราะสตงเนี่ยก็ถามทุกวันในเรื่องของการจัดการเรื่องพวกนี้ นะถ้าท่านใดที่เข้ามาทำงานในช่วงปี 48 ท่านจะรู้ดี บังเอิญผมกับคุณปลาเนี่ยเข้ามาในยุคนั้นเวลานั้นพอดีแล้วเลยจับอยู่2คนตอนนี้เกษียณหมดแล้วครับกองการเงินไม่เหลือใครแล้ว นะรู้ดีที่สุดนี่ก็2คนนี้แหละเพราะว่าเข้ามาในยุคนั้นเวลานั้นตั้งแต่สมัยพี่เพียงทอง นะครับก็เกษียณไปแล้วนะผอ.แป๊ดก็เกษียณไปแล้ว พี่สุนทรีก็เกษียณไปเรียบร้อยแล้ว นะหมดแล้วครับ เหลือพี่คนเดียวคือพี่สมศรี นะพี่สมศรีที่ยังอยู่นะไม่รู้ปีไหนพี่แกเกษียณ <laughs> นะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราก็ได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับตั้งแต่การทำระบบเล็กๆเราเรียกว่าระบบ AMS นะครับเอารายการครุภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างใส่เข้าไปในระบบ นะครับและก็พัฒนาเรื่องของการออกใบ การขึ้นทะเบียนการออกใบจ่าย นะแต่ยังไม่จบ นะเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วสตงเข้ามาถาม นะว่าในส่วนของสิ่งก่อสร้างหลักกรมชลประทานคุมยังไง เราว่ามันไม่ได้คุมอ้าวคุณไม่ได้คุมก็ผิดสิ เพราะในเรื่องของการควบคุมพัสดุคำว่าพัสดุมันหมายความรวมถึงเรื่องสิ่งก่อสร้างด้วยความซวยก็บังเกิดครับกองพัสดุก็ต้อง สอบถามไปแต่ละสำนักกองเพื่อขอข้อมูล นะแต่เราไม่รู้ว่าการขอข้อมูลในครั้งนั้นนะครับเป็นภัยกับเราในเวลานี้ นะ ทั้งข้อมูลครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้างปรากฏว่าสตงเนี่ยเอาข้อมูลเหล่านี้แหละครับลงไปตรวจท่าน นะตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเอาแค่มารับรองงบการเงิน นะที่ไหนได้ครับได้ประโยชน์2ทางเลย อยากจะรู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงก็เลยหยิบบัญชีเหล่านั้นลงไปตรวจท่านบางโครงการโดยจนแจ็คพอตครับปรากฏว่าสิ่งก่อสร้างนั้นหาไม่เจอไอ้บานที่ว่ามันอยู่ตรงไหนประตูมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ นะยิ่งหนักไปกว่านั้นปีที่แล้ว นะนอกจากเอาทะเบียนที่เราส่งไปให้พี่ท่านก็ไปงัดจากระบบ GF ด้วยครับ นะไปเอาข้อมูลจากระบบ GF ไปตรวจโครงการโดยเอาทะเบียนคุมทรัพย์สินที่เราส่งให้ไปชนกับ GF ปรากฏว่าทะเบียนมี GF ไม่มี หรือบางรายการมี GF แต่ทะเบียนไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้น นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมานั่งแก้ไขอ่ะทีนี้ผมย้อนกลับมาถามว่าวันนี้กองพัสดุเราเนี่ย เราทำอะไรไปบ้าง นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ นะครับเราก็เลยนำเสนอกรมเรื่องการของงบประมาณเรื่องทำระบบนะครับขึ้นมาอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่าระบบฐานข้อมูลครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้าง นะเราจะใช้งบประมาณก้อนหนึ่งเล็กๆก้อนหนึ่งนะครับไปดำเนินการนะครับจัดหาโปรแกรมหนึ่งมาเพื่อที่จะเอาข้อมูลที่มันเป็นขยะนะครับเป็นข้อมูลที่อยู่ในทะเบียนต่างๆเนี่ยใส่เข้าเป็นถัดตั้งต้นก่อน นะครับกรมก็อนุเคราะห์งบประมาณส่วนนั้นมาให้ นะครับ เราว่าแค่นี้มันไม่เพียงพอหรอกนะครับเราก็เลยของบประมาณอีกส่วนหนึ่งเข้ามาก็คือเป็นงบประมาณในส่วนของการพัฒนาทั้งระบบเลย ตั้งแต่ได้ครุภัณฑ์มาการขึ้นทะเบียนจนถึง ถูกตัดออกจากบัญชีของเรา นะซึ่งในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยนะครับก็ได้รับงบประมาณมาส่วนหนึ่งที่เราต้องมานั่งพัฒนาต่อนะเอาเป็นว่านะครับ พอได้งบประมาณมาปุ๊บเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ150วัน และในปีงบประมาณ64ท่านอาจจะเห็นหน้าตารูปแบบเรื่องการควบคุม ครุภัณฑ์ควบคุมสิ่งก่อสร้างของเราในรูปแบบใหม่ นะครับแต่ทีนี้ก่อนที่มันจะมีระบบเราก็ว่า เราต้องเตรียมตัวให้ดีตั้งต้นให้ดีเราจะไม่เหมือนยุคปี 48 ที่เอาข้อมูลขยะใส่เข้าไประบบ GF เพราะตอนนั้นนะครับในระบบ GF ก็ต้องเปิดใช้ นะครับบอกว่าจะใช้แล้วนะครับต้องเอาข้อมูลใส่เข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไรมีอะไรก็ยัดใส่เข้าไป นึกไม่ออกก็เอาไปใส่ในสินทรัพย์ไม่ระบุรายละเอียด วันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับสตง.เขาถามว่าไอ้สินทรัพย์ที่ไม่ระบุรายละเอียดคืออะไรตอบได้ไหมหนูตอบไม่ได้ครับเพราะว่าคนที่ทำเกษียณไปเรียบร้อยแล้ว นะสุดท้ายวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องระบบ GF ผมค้างไว้ก่อนว่าไอ้ GF มันเป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางผมแก้ไม่ได้แต่วันนี้ผมขอเอาข้อมูลจริงก่อน เราก็ทำแบบนี้ว่า ปีที่แล้วเราก็ตั้งทีมออกไปสำรวจสินทรัพย์นะครับในส่วนภูมิภาคทั้งหมดเลย ลงพื้นที่ไปนะครับถ่ายรูปแล้วเก็บข้อมูลใส่เข้าไประบบก่อน นะ ตั้งแต่ชื่อเรียกเรื่องของรูปภาพมันตั้งพิกัดอยู่ตรงไหนเก็บข้อมูลมาก่อน เอาใส่เข้าไประบบก่อนเพื่อที่เป็นข้อมูลตั้งต้น อีกส่วนหนึ่งรายการข้อมูลครุภัณฑ์ล่ะเรามีระบบ AMS เดิมอยู่แล้วแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในระบบ นะเมื่อปีงบประมาณที่แล้วกรมก็ใจดีให้งบประมาณเรามาในการฝึกอบรมแต่ไปเจอโควิดเสียก่อนนะครับก็เลยมาอบรมตอนปลายปี นะครับก็มาช่วยกันตรวจสอบรายการครุภัณฑ์ว่ามันมีตัวตนจริงหรือไม่จริงยังไงนะแต่ละรุ่นก็อบรมไปเรียบร้อยแต่กลับไปทำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะแต่พยายามวันนี้ก็พยายามที่จะดำเนินการ นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เรามีปัญหากันก็คือไองานก่อสร้าง โดยเฉพาะงบประมาณที่เราได้รับเป็นงบลงทุนมานะโดยเฉพาะรายการที่เป็นงบลงทุนถ้ามันเป็นงบประมาณที่ก่อเกิดเป็นสินทรัพย์ ในแง่ของบัญชีก็จะบันทึกเป็นงานระหว่างก่อสร้างไว้ นะวันนี้สิ่งที่มันมีปัญหาคือท่านก็มีหน้าที่เบิกเงินเอาไปใช้แล้วก็สบายแล้วเบิกจบตัวชี้วัดขึ้นแต่ลืมหันมองไว้ข้างหลังว่าสะสมอะไรไว้บ้าง วันนี้นะครับ ข้อมูลที่เป็นที่ปรากฏในข้อมูลของงานของงบการเงินเนี่ย เป็นสิ่งที่สตงเนี่ยนะครับให้เรารายงานทุก 60 วัน นะหน้าที่ของกองพัสดุวันนี้ต้องรายงานกองการเงินต้องรายงานต้องช่วยกันหาข้อมูล ยุบไปบ้างหรือยัง นะเพราะอะไรครับตั้งแต่ปี 2548 นะครับท่านได้รับงบมาอะไรท่านไม่สนใจหรอก ฉันบันทึกงานระหว่างก่อสร้างไว้ก่อน นะยิ่งมาปี 2500 เท่าไหร่อ่ะที่เรามีการปรับปรุงโครงสร้างนะมีการโยกย้ายโน่นนี่นั่นเปลี่ยนชื่อกันว่าเล่นน่ะ นะ หรือกรณีบางงานของท่านไปเบิก3ต้นทุน